ลาวผิดหวังนักท่องเที่ยวจีนบ่เลือกมาเที่ยวประเทศลาวอย่างที่คาดหวังไว้ ในขณะที่หลายประเทศเพื่อนบ้านแห่ต้อนรับนักท่องเที่ยวจีนอย่างคึกคักโดยเฉพาะในช่วงวันปีใหม่ตรุษจีน ซึ่งอย่างที่ฮู้กันดีว่าในช่วงวันปีใหม่ตรุษจีนจะมีชาวจีนจำนวนหลายล้านคนแห่กันหลั่งไหลไปเที่ยวอยู่ต่างประเทศเพื่อเฉลิมฉลองวันปีใหม่ และโดยเฉพาะหลังจากที่สปจีนได้เปิดประเทศอย่างเป็นทางการยิ่งเฮ็ดให้คนจีนสามารถเดินทางออกนอกประเทศอย่างสะดวกสบาย ด้วยเหตุนี้จึงเฮ็ดให้หลายประเทศในโลกพากันกะเกียมต้อนรับนักท่องเที่ยวจีนที่มีทั้งจำนวนคนและกำลังการซื้อการจ่ายซื้อสิ่งของที่เฮ็ดให้นักท่องเที่ยวจีนคืออันดับหนึ่งนักท่องเที่ยวที่หลายประเทศต้องการหลายที่สุด และรวมถึงสปปลาวเช่นกันที่ได้พากันกะเกียมเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวจีนที่คาดว่าจะหลั่งไหลเดินทางมาท่องเที่ยวสปปลาวโดยเฉพาะหลังจากที่สปปลาวได้ประสบผลสำเร็จการก่อสร้างและนำใช้เส้นทางรถไฟลาวจีนที่สามารถเชื่อมต่อการเดินทางของคนลาวและคนจีนที่สามารถเดินทางไปมาหาสู่อย่างสะดวกสบายและได้เปรียบกว่าหลายประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนของพวกเฮา แต่ว่าล่าสุดก็มีการรายงานข้อมูลการเดินทางเข้าออกอยู่ด่านสากลบ่อเต็นชายแดนลาวจีนว่าเพียงสามมื้อของการเปิดด่านแม่นมีคนเดินทางออกไปสปจีนหลายกว่าคนเดินทางเข้าสปปลาวและข่าวนี้เองก็เป็นสัญญาณที่บ่ดีและเห็นได้ว่านักท่องเที่ยวจีนบ่เลือกประเทศลาวเพื่อมาท่องเที่ยวตามที่รัฐบาลลาวคาดหวังไว้ โดยทานพอท่อเวียงวิไลสวัยวันหัวหน้ากรมตำรวจกวดกาคนเข้าออกด่านสากลบ่อเต็นแขวงหลวงน้ำทาได้ให้สัมภาษณ์ว่าในวันที่สิบเอ็ดมังกรสองพันยี่สิบสามนับตั้งแต่ประเทศจีนได้เปิดประเทศขึ้นใหม่ในวันที่แปดมังกรเป็นต้นมาได้มีการเดินทางเข้าออกผ่านด่านสากลบ่อเต็นเริ่มนับมือมีความคึกคืนอย่างต่อเนื่องแต่ว่าส่วนหลายยังแม่นการเดินทางขาออกไปสปจีนหลายกว่าเดินทางเข้ามาสปปลาว ซึ่งอิงตามสถิติระยะสามวันแต่วันที่แปดหาวันที่สิบมังกรสองพันยี่สิบสามได้มีผู้เดินทางจากจีนผ่านด่านสากลบ่อเต็นเข้ามาลาวเพียงสี่ร้อยยี่สิบกว่าคน และในนี้ส่วนใหญ่แม่นเป็นคนจีนที่มีทั้งนักท่องเที่ยวและแรงงานจากจีนเดินทางกลับคืนเพื่อมาเฮ็ดเวียกอยู่สปปลาวกับบริษัทจีน ส่วนผู้ที่เดินทางออกจากลาวเข้าไปจีนแม่นมีหลายกว่าถึงแปดร้อยห้าสิบกว่าคนซึ่งส่วนใหญ่แม่นเป็นคนจีนเช่นเดียวกันที่เดินทางกลับคืนมาประเทศเพื่อกะเกียมฉลองบุญปีใหม่หรือบุญกุดจีนกับครอบครัว นอกจากนี้ก็มีคนลาวจำนวนหนึ่งเดินทางไปจีนและเพียงเท่านี้ก็เฮ็ดให้เห็นว่าคนจีนที่เดินทางมาลาวส่วนหลายก็เป็นเพียงแรงงานหรือนักธุรกิจที่ต้องการเดินทางมาเฮ็ดเวียกหรืออาศัยอยู่ประเทศลาวบ่แม่นมาเพื่อท่องเที่ยวพักผ่อนใช้จ่ายเงินของตนตามที่คาดหวังไว้และคนจีนที่อยู่ในลาวก็เลือกที่จะเดินทางกลับเมือบ้านเพื่อฉลองบุญปีใหม่กับครอบครัว และนอกนี้เพิ่นยังกล่าวเติมว่าการเดินทางเข้าออกผ่านด่านสากลบ่อเต็นในระยะนี้นอกจากคนจีนและคนลาวแม่นยังบ่ปรากฏเห็นบุคคลจากประเทศอื่นหรือประเทศที่สามเทื่อทั้งนี้เนื่องจากระยะเบื้องต้นของการเปิดประเทศจีนแม่นยังบ่อนุญาตให้พลเมืองลาวหรือพลเมืองจากประเทศที่สามที่ถือวีซ่านักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไปประเทศจีนเทื่อผู้ที่ถือวีซ่าอื่นๆจึงแม่นสามารถเดินทางเข้าไปได้ และมาฮอดในมื้อนี้วันที่สิบสองมังกรสองพันยี่สิบสามซึ่งตรงกับวันปีใหม่กุดจีนอย่างเป็นทางการและเป็นมื้อที่คนจีนจะออกเดินทางไปท่องเที่ยวเยี่ยมยามญาติพี่น้องทั้งในประเทศและต่างประเทศหรือไปท่องเที่ยวเฉลิมฉลองวันปีใหม่อยู่ประเทศต่างๆหลังจากจีนได้ผ่อนคลายมาตรการป้องกันโควิด แต่ทางสปปลาวหรือสำนักข่าวต่างๆในประเทศลาวก็ยังบ่มีวี่แววการรายงานการเดินทางของนักท่องเที่ยวจีนว่ามีการมาท่องเที่ยวสปปลาวเป็นจำนวนหลวงหลายหรือบ่เพราะก่อนหน้านี้หลายสำนักข่าวได้มีการรายงานการกะเกียมต้อนรับนักท่องเที่ยวจีนอย่างคึกคืนแต่ผัดมาฮอดมื้อแท้กับบ่มีนักท่องเที่ยวจีนหลั่งไหลมาสปปลาวอย่างที่คาดหวังไว้ ว่านักท่องเที่ยวจีนสามล้านคนเกียมมาเที่ยวประเทศลาวแม่นบ่มีเลยเพราะในจำนวนตัวจริงของวันที่แปดหาวันที่สิบมังกรแม่นมีคนจีนเพียง หนึ่งพันแปดร้อย คนเดินทางมาสปปลาวทั้งในด่านบ่อเต็นและในสนามบิน ซึ่งมีความแตกต่างปานฟ้ากับเหว เมื่อเฮามาเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน อย่างประเทศไทย ที่หลังจากประเทศจีนเปิดประเทศ มื้อทำอิฐก็มีนักท่องเที่ยวจีน และกรุ๊ปทัวร์จากประเทศจีน เป็นจำนวนหลวงหลายหลายพันคน เดินทางเข้ามาสนามบินประเทศไทยอย่างล้นหลาม และสามารถรู้ได้ว่าคนจีนเหล่านี้เดินทางมาประเทศไทยเพื่อมาท่องเที่ยว และจับจ่ายซื้อของตามที่รัฐบาลไทยคาดหวังไว้เมื่อเว้าถึงนักท่องเที่ยวจีนนั่นเอง โดยในมื้อทำอิฐของการต้อนรับนักท่องเที่ยวจีน ท่านอนุทิน รองนายกรัฐมนตรีแห่งประเทศไทย ก็ได้เดินทางไปต้อนรับนักท่องเที่ยวจีนด้วยตนเอง โดยเพิ่นคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวจีนเดินทางเข้ามาประเทศไทยประมาณ สามแสน คนในไตรมาสทำอิฐและในเดือนนี้เดือนมังกรในช่วงปีใหม่ตรุษจีน คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวจีนประมาณ หกหมื่น กว่าคนเดินทางมาท่องเที่ยวที่ประเทศไทยอย่างแน่นอน และคาดว่าประเทศไทยจะได้รับจำนวนเงินมหาศาลไหลสะพัดเข้าประเทศจากนักท่องเที่ยวจีน และนี่ก็เป็นผลได้รับจากการเปิดประเทศของประเทศจีนที่ได้ส่งผลดีต่อกับหลายประเทศอื่นๆ ย้อนการเดินทางท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวจีนนั่นเอง ซึ่งจังใดก็ตาม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พร้อมด้วยกดติดตาม กด Subscribe ให้ช่องข่าวพันลาวพวกเฮาเพื่อเป็นกำลังใจและติดตามข่าวสารจากสปปลาวอย่างไวทันใจ